สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันในคลิปที่ สอง นะครับ เป็น part conversation เหมือนเดิมเนาะ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเทคนิคในการทำ conversation เหมือนเดิม แต่เพื่อความรวดเร็วเลยแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ข้อที่ ห้า เรามาดูสถานการณ์ก่อนเลย Situation Owen is at the Regent Hotel ก็บอกว่า Owen เนี่ยอยู่ที่ Regent Hotel โรงแรม Regent เป็นการพูดคุยเกี่ยวกับ woman กับ Owen woman คือผู้หญิงท่านหนึ่งนั่นแหละ เขาบอกว่า excuse me, can you tell me the way to A U A เอ้ย ขอโทษนะคะ คุณสามารถบอกทางไป A U A ได้ไหม Owen บอกว่า certainly อันนี้ครูแปลมาแล้ว แปลว่าแน่นอนถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองนึกเลยว่า choice ไหนก็ตามที่มันบอกไม่ได้แน่นอน หรือเป็น negative หรือเป็นเชิงลบเนี่ย มันจะตอบข้อนี้ไม่ได้แน่นอน หา choice ที่เป็นเชิงบวกและบ่งบอกว่าโอเว่นมีความรู้แน่นอนในการบอกทางเนี่ย นั่นก็คือที่สุดแล้วของคำตอบ เรามาดูข้อที่หนึ่งบอกว่า I don't know the way ฉันไม่รู้ ไม่รู้แล้วจะแน่นอนทำไมถูกไหม ผิดครับ ข้อที่สอง I am stranger here ฉันก็เป็นคนเอ่อมาใหม่เหมือนกัน หรือเป็นคนแปลกหน้าที่นี่เหมือนกัน เพราะนั้นก็ผิดเหมือนกันครับ เพราะว่าเราต้องการ เราต้องการบอกไปว่า เขาเนี่ยมีความรู้แน่นอนต้องต้องการบอกสถานที่หรือ ในข้อที่สาม is take twenty minutes from here เออข้อนี้ก็น่าดูจะเป็นเชิงบวกเนาะบอกว่ามันใช้เวลาเพียง ยี่สิบ นาทีจากตรงนี้เองนะ บอกเป็นเหมือนระยะทาง แต่ไม่ได้บอกทาง เพราะนั้นข้อนี้อาจจะถูกก็ได้ เราต้องไปดูคำตอบก่อนว่าข้อที่สี่จะดีกว่านี้ไหม ในข้อที่สี่บอกว่า go along this road เดินไปตามถนนนี่แหละ for about two bus stops ประมาณสอง bus stop ก็คืออสองป้ายรถเมล์ and it's on the left แล้วมันจะอยู่ข้างซ้ายอ่าเพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลย ข้อนี้คือถูกแน่นอน และอีกทริคหนึ่งที่เราเห็นเห็นไหมครับว่าข้อที่สี่เนี่ยเป็นคำตอบที่ถูก และดันเป็นข้อที่ยาวโดดกว่าชาวบ้านเขาเลยเห็นไหมครับอ่าถ้าเมื่อตอนครูยังเด็กๆนะครูก็จะคิดว่าเนี่ยแหละข้อที่ยาวที่สุดเนี่ยแหละคือคำตอบที่ถูกที่สุด แต่ข้อนี้มันก็ไม่ได้เสมอไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะดูถ้านักเรียนที่ไม่รู้คำศัพท์เลยเนี่ยเห็นข้อยาวกาไว้ก่อน แต่ข้อยาวเนี่ยต้องเป็นข้อยาวที่ยาวโดดๆเลย ยาวแบบโดดเด่นแบบนี้เลย แบบแยกเลยเห็นไหมครับ มันจะมีโอกาสถูกมาก แต่ถ้ายาวกว่าเขานิดๆหน่อยๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ข้อนั้นหลักการนี้ใช้ไม่ได้ เพราะนั้นทริคในข้อนี้คือ ยาวโดดมาแบบนี้ถูก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอน อ่าเราไปต่อกันที่ข้อต่อไป ข้อที่หก สถานการณ์บอกว่า at the school at school ที่โรงเรียนนั่นแหละ อ่าเป็นการคุยกันกับระหว่าง Fonda กับ Nancy Fonda ถามว่า are you okay อ่าเป็นไงบ้าง โอเคไหม Nancy พูดว่า I got an F in mathematics. I tried my best, but the exam was too difficult. เป็นการบ่นเลยแล้วกันของเพื่อนแบบโอ้โหฉันติด F มาในวิชาคณิตศาสตร์ แล้วก็ฉันพยายามสุดๆแล้วเนี่ย แต่ the exam เนี่ยมันยากเกินไป ข้อสอบมันยาก too difficult ยากเกินไป เพราะนั้นสิ่งที่ฟอนด้าจะพูดเนี่ย ถ้าเราเราเนี่ยมาเทคนิคอีกเทคนิคของการทำ conversation ก็คือเราจำเป็นจะต้องเอาตัวเองเข้าอยู่ในเนื้อเรื่องนี้ให้ได้นะครับ ถ้าเราเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในเนื้อเรื่องนี้ได้แล้ว เราจงเป็นพระเอกของเรื่อง ถ้าเราเป็นพระเอกของเรื่องแล้วเราก็ลองตอบคำถามนี้ดูสิว่าอะไรที่พระเอกหรือนางเอกควรจะตอบ อ่ะเพื่อนเนี่ยติด F มานักเรียน แล้วเขาต้องการอะไรจากผู้ฟัง ถูกไหมฮะเขาคงไม่ได้ต้องการให้ผู้ฟังไปสั่งหรือสอนเขาแน่นอน แต่สิ่งที่ผู้ฟังต้องการคือให้กำลังใจถูกไหมเราพูดในมุมมองของเราเป็นพระเอกก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือทริคของการ converse ของการทำ conversation ที่ประสบผลสำเร็จจริงๆนะ เราห้ามใช้ความคิดตัวเองหรือแหมใช้ความหมั่นไส้ส่วนตัวอันนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นพระเอกของเรื่อง เพราะฉะนั้นเรามาดูคำตอบของพระเอกและนางเอกกันดีกว่า ว่าข้อใดคือข้อที่ถูกต้อง Don't worry, be happy. อย่ากังวลไปจงมีความสุขจุดไว้ก่อนก็ได้ครับเพราะแลดูแหมเป็นสัจธรรมซะซะทีเดียว ข้อที่สอง Don't do that again. อันนี้อย่างที่บอกไปเนาะว่าเราต้องเป็นพระเอกอะ Don't do that again อย่าทำมันอีกนะ มันก็แลดูจะเป็นคำตอบที่โหดร้ายไปนิดนึง เพราะคือห้ามเลย อย่าทำมันอีก อย่าติด F อีก เป็นไปไม่ได้ พระเอกเราไม่ทำ ข้อที่สามนะครับ Don't give up เออ ข้อนี้เนาะ ข้อนี้บอกว่า สู้ๆนะ ถ้าสุดแปลเป็นไทยเนาะ สู้ๆนะ อย่ายอมอย่ายอมแพ้ ประมาณนี้ ข้อนี้จุดไว้จุดไว้ อ่ะยังมีข้อที่ดีกว่านี้ไหม Don't tell anyone about it. โอ้โห ข้อนี้แหละดูแบบผิดไปเลย มันมัน negative เกินไปประมาณว่า อย่าบอกใครนะเกี่ยวกับเรื่องนี้ ให้เก็บเป็นความลับ ซึ่งไม่มีทางที่พระเอกนางเอกเราจะพูดได้ถูกไหมครับ เพราะนั้นเรามาดูสิว่าอะไรที่นางเอกและพระเอกที่สุด นั่นก็คือข้อที่สาม เพราะเห็นไหมครับนักเรียนว่าคือเราจะต้องบอกในทัศนคติที่บวกเท่านั้นเนาะเราจะต้องตอบในสิ่งที่ดี เราจะไม่มีการมาใช้อาอารมณ์ส่วนตัวเด็ดขาดในการตอบ ข้อนี้ก็คือให้กำลังใจเพื่อนละกัน อย่า อย่าท้อไปเลยสู้ๆนะอ่ะเรามาดูข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ดเนี่ย มันก็จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งละ เรามาดูนะว่าสถานการณ์คือ at a supermarket ผู้ขายบอกว่า may I help you เอ้ย มีอะไรให้ฉันช่วยไหมคะ ผู้ซื้อบอกว่า I would like a kilo of oranges ฉันอยากได้ส้มสักกิโลหนึ่ง เห็นไหม seller บอกว่า sixty-five baht a kilo customer บอกว่า I take two ฉันจะขอสองกิโลแล้วกัน หกสิบห้า บาทต่อกิโล เป็นการบอกราคา ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อที่เจ็ดเนี่ยต้องเป็นการถามราคา และข้อเดียวที่มีการถามราคาเกิดขึ้นคือ ข้อที่เจ็ดคือ how much ข้อนี้เทคนิคง่ายๆเลยก็คือ นักเรียนจะต้องรู้คำศัพท์เกี่ยวกับ ดับเบิลยู เอช question how much เนี่ยแปลว่าเท่าไหร่ เพราะนั้นเป็นการถามราคาแน่นอน เจอราคาปุ๊บ ข้อไหนมี how much ตอบ how how ธรรมดาเนี่ยมันแปลว่าอย่างไร ส่วน how many เองเนี่ยก็จะถามเกี่ยวกับจำนวนเหมือนกัน แต่ how much เนี่ยแหละคือการถามราคาที่เขาใช้กันนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ต้องดูโจทย์อื่นเลย มันก็จะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดแล้ว เห็นไหม เทคนิคก็คือต้องรู้คำศัพท์ ถ้ารู้คำศัพท์ข้อนี้ไม่ต้องวิเคราะห์ต่อเลยครับ how much คือข้อที่ถูกต้องที่สุด เดี๋ยวเรามาดูกันอีกสักข้อสองข้อนะ ก่อนที่เราจะจบกันใน part นี้เลยแล้วกันเนาะ เพราะว่าเราจะใช้เวลากันแค่นิดเดียว อ่า หรือถ้ามันไม่ทันแล้วเราก็ต้องไปต่อกันในคลิปหน้า ซึ่งอ่าเดี๋ยวสรุปก่อนเลยดีกว่าในคลิปนี้ เพราะว่าถ้าข้อต่อไปมันจะยาวและ เดี๋ยวเราอาจจะต้องต่อกันในคลิปหน้า ซึ่ง อ่า ในคลิปนี้ที่เรามีเทคนิคอะไรกันไปบ้างนะ อันดับแรก ในข้อที่อ้าวเราเริ่มกันข้อที่ นี้เนาะ เราเริ่มกัน คือเทคนิคของการทำข้อสอบใน ใน part นี้ที่ครูได้พูดไปมันจะมีอยู่แค่ ต้องตีความและก็ต้องเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในบทสนทนานั้นให้ได้ถูกไหมครับอย่างข้อนี้ ก็คือเราจะต้องมีความเป็นพระเอกนางเอกของเรื่อง ส่วนข้อนี้ ตัด ตัด choice ที่มันแลดูจะไม่สอดคล้องกันทิ้งไปให้ได้ ถูกไหมแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจำเป็นต้องแปลมันให้ได้ด้วย แล้วก็ข้อนี้ก็จะมีเทคนิคหนึ่งก็คือข้อที่ยาวที่สุดยาวอย่างโดดเด่น ยาวอย่างแปลกแยก เพราะนั้นข้อนั้นมีโอกาสถูกมากที่สุดเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับในคลิปนี้ก็ ขอสุด เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเราอาจจะต้องมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งในคลิปหน้านะครับเพราะนั้นวันนี้ก็สวัสดีครับ